ปาราชิกกัณฑ์ว่าด้วยอาบัติปาราชิกแปดสิกขาบทของนางภิกษุณี สิกขาบทที่หนึ่งห้ามกำหนัดยินดีการจับต้องกายของบุรุษ ที่มาเรื่องราวเกิดจากนางภิกษุณีชื่อสุนทรีนันทา มีความรู้สึกกำหนัดยินดีในการจับต้องร่างกายของสาลหมานพซึ่งเป็นหลานชายของนางวิสาขา เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบเรื่องนี้ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทความว่า นางภิกษุณีมีความกำหนัดยินดีการลูบ การคลำ การจับ การต้อง การบีบของชายผู้มีความกำหนัด เบื้องบนตั้งแต่รากขวัญ กระดูกไหปลาร้า ลงไป เบื้องต่ำตั้งแต่เข่าขึ้นมา ต้องอาบัติปาราชิก สิกขาบทที่สองห้ามปกปิดอาบัติปาราชิกของนางภิกษุณีอื่น ที่มา นางถุลลนันทาภิกษุณี รู้ว่านางสุนทรีนันทาภิกษุณีได้ตั้งครรภ์กับสาลหมานพ แต่นางถุลลนันทากลับไม่ตักเตือน หรือแจ้งเรื่องนี้ให้หมู่คณะสงฆ์ทราบ พระผู้มีพระภาคทรงทราบ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทความว่า นางภิกษุณีรู้ว่านางภิกษุณีอื่นต้องอาบัติปาราชิก ไม่โจทย์ด้วยตนเอง ไม่บอกแก่หมู่คณะ ต้องอาบัติปาราชิก สิกขาบทที่สามห้ามเข้าพวกกับภิกษุที่ถูกสงฆ์ขับออกจากหมู่ ที่มา นางถุลลนันทาภิกษุณีได้คบหาและประพฤติตามภิกษุชื่ออริ t ะผู้ประพฤติตัวไม่ดีจนถูกสงฆ์ประกาศขับออกจากหมู่ไป แต่นางภิกษุณียังคงเข้าพวกกับภิกษุรูปนั้นอยู่ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า นางภิกษุณีที่ประพฤติตามภิกษุที่ถูกสงฆ์สวดประกาศขับออกจากหมู่ไปแล้ว เป็นผู้ไม่เอื้อเฟื้อ ไม่ทำคืน ไม่ทำตนให้เป็นสหายกับพระธรรมวินัยคำสอนของพระศาสดา นางภิกษุณีนั้น อันสงฆ์พึงตักเตือน เมื่อไม่เชื่อฟัง จึงสวดประกาศตักเตือนชี้แจง ถ้าสวดประกาศครบสามครั้งยังไม่ละเลิก ต้องอาบัติปาราชิก ปาราชิกข้อที่สี่ห้ามเกี่ยวข้องนัดหมายเป็นต้นกับบุรุษ ที่มา มีภิกษุณีคณะหนึ่งจำนวนหกรูปประพฤติตนไม่สมควร มียินดีการจับมือบ้าง การจับชายสังฆาติบ้างของบุรุษ ยืนกับบุรุษบ้าง พูดจากับเขาบ้าง นัดหมายกับเขาบ้าง ยินดีการมาตามนัดหมายของเขาบ้าง เข้าไปที่มุงด้วยกันบ้าง ถอดกายให้เขาเพื่อเสพอาสัตธรรมบ้าง พระผู้มีพระภาคทรงทราบ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาราชิก แก่นางภิกษุณีผู้ประพฤติเช่นนั้น หมายเหตุ ปาราชิกอีกสี่ข้อ คือตั้งแต่ข้อ ห้า ถึงข้อ แปด อนุโลมตามของภิกษุ